สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing ค่ะ เช้านี้เราก็อยู่กันบ้านอาของแม่ต้อยนะคะหรือว่าพ่อชาลีเนาะที่แม่ต้อยก็ได้จากไปนะคะในอายุ เจ็ดสิบหก ปีนะคะ หลายท่านก็คอมเมนต์เข้ามาถามนะคะแม่ต้อยอาเสียงอีสานเนาะอายุเท่าไหร่นะคะ ก็แม่ต้อยจากไปในอายุ เจ็ดสิบหก ปีนะคะ เช้านี้แล้วก็จะสังเกตเห็นนะคะจะก็จะมีชาวบ้านนะคะจะถือหิ้วนะคะถึงถุงข้าวสารนะแล้วก็มีดอกไม้มีเงินใส่ในถุงมา ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอะธรรมเนียมประเพณีของชาวอีสานนะคะ มาร่วมอ่าทำบุญนะคะกับแม่ต้อยนะคะเนาะ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะฮะ ก็จะมี ชาวบ้านเนาะเดินทางมาแต่เช้านะครับ
ไม่
ก็สู่วันที่สามของงานแล้วเนาะสวดอภิธรรมก็นับถือว่านับถอยหลัง
ครับวันที่สาม เออนับถอยหลังแล้ว
มื้ออื่นก็
มื่นมื่นไป
ฌาปนกิจ
เออครับ
ใจหายบ่ครับพ่อชาลี
มันก็เห็นผู้นั้นมาเห็นผู้นี้มากอะ ห่างใจกันน้ำตาซึมพุ่นละให้พุ่นละแต่ว่าก็บ่จะใครให้เพิ่นเห็นนำ ห่างใจกันรักให้ผู้เดียวหันหน้าของแก่ฟ้าก็แล้วเนาะ
ครับผม
ให้บีบแล้วก็เศร้า
เห็นหมองเพิ่นอยู่เพิ่นเศร้าเห็นเสื้อผ้าเพิ่นเป็นจังได
เออ พูดแล้ว พูดไปอย่างของบ่
เห็นแล้วเป็นจังไดมีความรู้สึกว่าโอ้ยเคยกินเคยอ้ยู่นำกัน
เออยังว่าโอ ย เราบ่บัดนี้เราบ่เมียนบ่มันคือบ้านคือเมืองเพิ่นนี่จักกันได้เป็นอะไรของอยู่
ครับผม
เก่งของเราบ่อย่างเรา
โอ้เอาขออนุญาต ขออนุญาตได้พอชาลีเด้อนี่บอกหมองเพิ่นอยู่
เออเพิ่นอยู่
โอ้นี่บอกหมองนอน ที่นอนเพิ่นนี่เสื้อผ้าเพิ่นบ่ครับนี่
นี่
ที่นอนเพิ่น
เสียผ้าเพิ่นอยู่ในฝุ่นเพิ่นบัดเออแต่บ่ทัน้ได้เมียนอยู่อันนี้
โอ ที่นอนหมอนมุ้งอ่ะ
ไอ้จะนอนหมอนมุ้ง
ครับผม
เอออันนี้
เห็นของเพิ่นแล้วก็
เออ
ใจวิววิวใจวิวีเนาะ
เสียเสียตัวนี้ เรามักใส่ เราไปการไปงานมองนั่นมองนี่เสียตัวนั้นตัวนี้เราก็เฮ็ดไปเราก็จื้อได้
ครับ ครับ โอ
อันนี้
้
ชุดใส่อยู่นี่คือลูกไผ่แจ้งไปให้ใส่
โอ้
ลูกไผ่ก็เข้าใจยาก
ครับผม
แล้วคือว่า
เคยไป เดินซ้ายปกติแม่ต้อยนี่เดินซ้ายครับพอเชอรี่
เออ
รู้อยู่บ่ครับ
ช่วงกับเสียงอีสานนี่บ่ได้ไป ช่วงกับเสียงอีสานนี่ขึ้นเมื่อในใกล้
อืม
มันต้องเอาเราไป แต่ว่าช่วงที่ไปกับพรศักดิ์ส่องแสงตั้งแต่พรศักดิ์เริ่มดัง
ครับผม
จนบัดไปทำกันซุมื้อ
ไปกันซุมื้อ
นะแล้วซุ่มนักร้อง หมอลำซุ่มเจ้าดอกเจ้านายเขาจึงนับถือแม่ต้อยบัด
โอ้
พ่อใหญ่คำหอมนี่ ย่านที่สุดคือย่านแม่ต้อย
ครับผม
เออพ่อใหญ่เทพพรเพชรอุบล
โอ้เทพพรเพชรอุบล
เออเออร่วมงานกันเบิดเอาไว้ทั้งนั่นเอาตัวนี้ออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออยู่
ครับเป็นบรรยากาศครับความหลังความรู้สึกเนาะ
หาต่อยแม่
เคยอยู่นำกันเคยพ้องหากันมา
เออข้าวเอาเออมากิน
หลายต่อหลายปีเนาะ
ก็นำอาหารมา
มีคนมาเสีย
มื่อนึงนี่เฉลิมพลมาละคำกับโทรมา
ให้แม่ต้อยได้กิน
ครับผม
โอ้ยอีแม่ก่อนไปแล้ว แล้วก็นับถือได้ก็ได้บัดเท่านั้นแม่ต้อยแม่ต้อย
ครับ
แล้วว่ามื้ออื่นนี่ผมคือมีงานอยู่ไกลถึงพูดละพ่อว่าซั่นเออก็บ่มาก็บ่ไปหยังว่าซั่นดอก
ครับ
เออก็มันบ่มาก็บ่ไปหยัง บอกลูกบอกเต้าไปซะได้แกล้งไป
ครับ
แกล้งไปเบิดละแต่ว่าเบอร์โทรเขาสิเปลี่ยนไปเบิดละฝนธนสุนทรก็เปลี่ยนไผก็เปลี่ยนบ่รับสายไปบอกเบิดทุกคนแล้วล่ะ
พ่อชาลีนี่
ไปกัน
เอ่อ ความฮักกับแม่ต้อยเนี่ยนะฮะมาจากปีครับอยู่กันมาจากปีแล้วครับ
ห่วย จักปีลูกบูโน่นั่งตั้งแต่ลูกยังเป็นเด็กน้อยอยู่นี่
บ่แม่นสี่สิบกว่าปีแล้วบ่
สี่สิบกว่าปีแล้วล่ะ
โอ
อยู่กับ้แม่ต้อยนี่
สี่สิบกว่าปีแล้ว
แต่ลูกนี่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่
อันนี้ลูกสาวป่ะครับเดี๋ยว
ลูกสาวลูกสาวแม่ต้อย้
โอ ลูกสาวแม่ต้อยครับผมครับสวัสดีครับผม
เออลูกสาวแม่ต้อย กับสองคนนั่นล่ะเราได้สองคน
ได้ลูกสองคน
อืมพ่อชาลีกับแม่ต้อยนี่บ่ได้นำกัน
อืม ครับผม
แม่ต้อยเราก็ได้กับอ่า สามีเก่าเราได้สองคนนี่แหละพ่อก็ได้กับสามีใหม่กับสามีเก่าสองคนอยู่บ้านนู่น
ครับผม อืม
ก็มาอยู่พุ่นเมื่อคืนนี่มาอยู่แต่ว่าพุ่นบ่มาบ่นั่นดอกบ่นั่น
ครับผม
มาอยู่ร่วมกัน
ครับผม
ข้อมูลกันมากที่ละ ยามพ่อไปเสียงอีสานเราอยู่ผู้เดียว
โอ้ครับ
บ้านหลังนี้เราอยู่ผู้เดียว คือลูกชายนี่ก็เป็นทหารอยู่กาญจนบุรี
ครับ
เออลูกสาวนี่ก็ มีบ้านให้คนเช่าอยู่สมุทรสาคร
โอ้ครับ
มีมีแม่อยู่ผู้เดียวเนี่ย
ครับผม
มาปีนี้โอ้บ่ไหวแล้วลูกเลย ครับผม มาก็เลยบอกลูกมาเชิญ
ครับผม
สวัสดีครับเชิญครับ
เลยครับ ครับครับเออ ก็เลยบอกลูกว่าเออบั้นปลายสุดท้ายของแม่เด้อ
ครับผม
คันพวกตัวบ่มาเบิ่งเอานี่ มันจะเป็นบาปเป็นกรรมไปตลอดชีวิตเด้
ครับ
มาเบิ่งเอาเล่า สาจากช่วงเวลาหนึ่งพอเขามาอยู่หกเดือนลูกล่ามาเนี่ย
ครับผม
หกเดือนแม่ก็มาเสีย ซ้ำนั่นก็เอาละ ก็เลยล้างขี้ล้างเงี้ยวให้แม่
อืม ครับ
นี่ละ นี่ละก็ต้องพอ ตกมาจังซี่ปุ๊บเขาก็จะได้เว้าให้เป็นประโยชน์อีกหน่อยคือหมายความว่าทุกๆคนแหละครอบครัวครอบครัวผู้ใดที่คิดว่าบ่เอาลูกบ่เอาเต้านั้นคิดผิดมากๆ
ครับ คือว่าจังซั่นครับพ่อ
นะ
คือว่าจังซั่น
ถ้าสิอาศัยแต่พยาบาลมันบ่ได้ดอกต้องอาศัยลูกเต้านำอืม
อืม ต้องอาศัยลูกเต้า
สมมติว่าเขาป่วยอยู่เฮือนเนี่ยเขาแต่คนบ่มีลูก
ครับ
ถ้าอย่างอื่นเขาจะมาส่องมึงก็เออเศร้าซะเด้อ
ครับ
เออ เศร้าไว้ไว้เด้อแล้วเขาเจ้าก็ไปแล้ว
ครับ
ลูกนี่ผู้คุ้มค้ำชุบขี้คุ้มเหี่ยวซักผ้าซักแพร
ครับ
เออเช็ดบาดเช็ดแผล
ครับ
เออ คือคือลูก ผู้ใดบ่มีลูกเนี่ยผู้นั้น เป็นคำ
ศิลปินที่ แจ้งความจำนงสิมาส่งฌาปนกิจนี่เพิ่นมีคนโทรมาบอกแล้วบ่ครับ
มันยังยังมีผู้ใดแกล้งบ่มีผู้ใดแกล้ง
อ๋อ
แต่แต่ผู้ใด
แต่ว่างานนี่ก็แต่แต่ผู้สิมาเนาะ
ครับผมเอาแต่ไผที่มาอาจจะผู้ใดมาได้ก็มาบ่ได้มาบ่ได้ก็มา
แต่ผู้สิมา ครับผม ก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังแต่ว่ายายจืนที่มามันยายจืนนี่
ยายจืดมาอยู่
ยายจืนมา
อืม
เพราะ ยายจืนเราสิรับฝาก หมู่พวกหลายคน
อืม
เอาไปไอ้เงิน
ก็ถือว่า
ทำบุญ
ถือว่าสนิทสนมกับยายจืดนี่ผูกพันกันมาตั้งแต่เสียงอีสานเนาะอยู่นำกันมา
เออเออเออ อัน ผู้นี้ก็ มึงมงอีเสียไม่ผ่าชุดเล่นตลกผู้นี้แต่งให้ แต่งให้จืนแต่งให้ยายจืน
อืม ครับ
ยายจืนไปงานนั้นงานนี้คันได้ผ้าได้แพรได้สินได้หยังมาเอามาให้แม่
ครับ อืม
เรียกเอาซ้ำลูกซ้ำเต้า
ครับผม
บุญหลงคือกัน
โอ
บุญหลงในเรื่องเอาคักๆเลยบุญหลงเนี่ย
้ ครับผม
แล้วนี่เป็นอาจารย์นี่ มาบอกว่านี่ก็พอดีได้มาเมียนแม่ตัวบุญหลง เพื่อนว่ามันมากับบ่เป็นหยังบ่ได้ว่ากันคันพูดอยู่ไกลห้องบ่ว่ากัน
ครับพอสวัสดีครับ
อืม ครับ
เอาเสร็จแล้วครับผมกับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับพอสวัสดีครับกินจักหน่อยนะครับพี่ ครับ
นี่เนาะก็เป็นบรรยากาศด้านในเนาะ
เป็นตามประเพณี คนอีสานบ้านเฮาเนาะ
ครับ
กันมางานศพก็จะมีห่อขอขอให้ไป
มีเขา เขานี่เพิ่น มีความเชื่ออะไรครับเพิ่นผมเห็นทางภาคอีสานทุกทุกหลังคาเรือนเนี่ยเวลามีงานหยังเพิ่นจะเอาเขามา
อันนี้พ่อกับพ่อจัก
แต่ว่าเอามาเอามา
ในความหมายของมันคือหมายความว่านี่คืออาจจะซอยเหลือกันยัง ยังเพราะยามมันขาดมันเขินอย่างสินะ
อ๋อบางคนก็เอาหมอนบางคนก็เอาข้าว
ครับครับ
เอามาให้
เออ
นะครับ
แต่ว่างานนั้นที่บ่ค่อยมีดอกหมอนถ้างานทำบุญงานบวชนี่จะเป็นหมอน
โอ้แม่นอยู่ครับงานทำบุญจะมีหมอน
ครับทำบุญจะมีบวชมีอย่างที่มีหมอนอันนี้เขาเนี่ยคือจะเป็นตามประเพณีคือจะเป็นมาซอยกัน
มาซอยว่าเออเลี้ยงของเลี้ยงแขกผู้มาร่วมงาน
ย่านขาดเขิน
อืมครับผม
ขาดเขิน อันนี้ อันนี้แม่นกจัดมาเนี่ย
อ๋อนี่บ่ครับ
เนี่ยอันนี้แม่นกหน่อยจัดมา
ครับผม
อันนี้ของ พระอาจารย์ทั้งไหนรู้ว่าคนฝากมาไกลๆคนละ
ครับเอ้าผมถามเนี่ยอีกอย่างหนึ่งผมบ่ได้คิดออก
ชื่อว่าอะไร
เมื่อคืนแม่นกว่าจังไดนำแน่เมื่อคืนเพิ่นมาเมื่อคืนแม่นกน้อย
ก็ มันก็ธรรมชาติธรรมดาเนี่ยแหละแต่ว่ามือ เผานี่จักสิมาหรือบ่มาเพราะว่าเราอยู่บน
ครับ
มือโอเบอร์แรกเนี่ยเราอยู่ศรีสะเกษเบอร์แรกเนี่ยอยู่ศรีสะเกษ
อ๋อ
มือนี่จักสิมาหรือบ่มาเดี๋ยว
เมื่อคืนเพิ่นมานี่เพิ่น ได้เว้าหยังได้เว้าหยังกับพ่อชาลีอยู่บ่แม่นกน้อย
เออแล้วก็ว่าเออ เสียใจนำเด้อ เฮาโฮกเดียวกัน
โอ้เดี๋ยวกัน
คือพอหลอกเกิดก็แล้วเนาะ
ครับผมงานพ่อหลอดผมจะแล้ว
แล้วก็จะได้ ครับ ก็เลยว่าโหเดียวกันเด้อเบิ่งกันเด้อลี่เอ้ย เออเจ้าต้องเบิ่งข่อยเด้อข่อยก็สิเบิ่งเจ้าแล้วก็ว่าไปจังซี่ล่ะ
ครับ
อาศัยกันซึ่งกันและกันเนี่ยคือเก่าเนี่ยเฮาว่าซั่นดอก ว่าซี่ล่ะแต่ว่าเพราะว่า ทุกๆคนเขาบ่อยู่นำเราหมดแล้ว
อืม
ซุมที่โด่งดังมานำกันสมัยนั้นเนาะ มันเหลือแต่พ่อผู้เดียวนี่
ครับ แม่นอยู่
เออ อยู่กับแม่นกนี่เหลือกับพ่อผู้เดียว
เอฟซี แฟนคลับหลายๆคนเนี่ยเขาอยากเห็นภาพตรงสันในเท่าที่ผมถามเนี่ยอยากเห็นภาพอ่าเสียงอีสานเนี่ยคนเก่าๆอยู่มักอยากให้อยู่นำกันอยากให้เฮ็ดการแสดงนำกัน
ครับ ครับ อัน จังไปแฟนเพลงทางไหนก็อีพ่อเจ้าอย่าหนีจากแม่นกเด้อส่วนเรา อีพ่อเจ้าอย่าหนีจากแม่นกเด้อส่วนเรา
ครับ
คันเราบ่มีเจ้านี่ มันสิวังเวงแท้เด้ เออมันขาดเขินหลายแท้เด้คันมีเจ้านี่ก็คือนั่น เขาก็เลยว่าเออ บ่ไปไสดอกเฒ่าแล้วล่ะ
ครับ
เฒ่าแล้ว ทิ่มแขวก็ทิ่มไว้ดีแล้ว
ครับ
อืม คือหมายความว่า เอ่อ ผู้เฒ่ามันจะหมดเนาะ
ครับผม
หมดคุณภาพ หมดไปหมดไปหมดไป เราก็ว่าอย่าไปใส่เราหลายเพราะชาลีน่ะเราเฒ่าแล้ว
ครับ
เอาเราไปเป็นประมุขเอาเราไปเป็น อะไรที่พึ่งพาอาศัยทางจิตใจซื่อๆเจ้าก็ว่าไปจังซั่นอันเด็กน้อยผู้ปกครองหัวใจเขาเฮ็ดไป
ครับผม ครับครับผม
สินะ เออ จังโฆษกผู้เว้านี่คือกัน
เออ
เออก็ผู้นั้นผู้นี้ไปจากเว้าก็เว้าไปเว้าไป
เออ
เออพอเว้าเว้านำเพียงแต่ถ้าเดี๋ยวมันบอกมามันผิดเขาก็เอิ้นมาบอก
อืม
มาบอกว่าจุดนี้ต้องเว้าของซีแม่ลูกอันนี้ต้องเว้าของซีแม่ลูกจังซี่นะ
ครับ
เขาก็อยู่ เป็นผู้เฒ่าไป
ครับผม
ครับ
เอาขอบคุณอะไรครับผม
โอเคครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ ครับถ่ายถ่ายรูปขอท่านจะจะจะผ่านครับ